โอ้ยรถพันมาพาปะเกตโอ้ยคันมันเอาแม่ไปไว้นั่นตึกเด้อลูกหลาน
แม่จ้า
ยาสุตัดเด้อลูกหลานต้นไม้นั่นโอ้ยยาสุตัดเด้อ
ใครจะไปตัดเห็นหยัง
โอ้ยคันมันเอาแพ้เจ็ดสี่มัดให้พร้อมเด้อลูกหลานนั่ง
จ้า
อันว่าเงินอาจารย์มือเศร้านี้ลูกหลาเอ้ยคันเต็มใจอีแม่ ปีหน้าพุ่นเด้มันสิหลายกว่านี้ปีหน้าพุ่น
แม่เอ้ยให้มันหลาย
หลายแล้วบ่อีแม่ตาเคียงเว้าเอแม่เอ้ยเว้าให้มันเก่งเด้อแม่
เออมอนแม่ตะเคียนเอ้ยซอยกูบาแน่
โอ้ยคันบ่เก่งแม่ตะเคียนทองสิบ่เว้า ทั้งมันจริงแท้แท้
สิออกมืออื่นนี่ล่ะ
ถ้าว่าโซกวดนี้ ลูกหลาเอ้ย354เด้อลูกหลา
354
354เป็นนาเลขแม่ตะเกียเนาะ
โอ้ยจริงแท้แน่นอนเนาะลูกหลาน
โอ้เลขคุณแม่ตรงกันกับคุณแม่
เออ
บ้านนะครับ
ลูกหลาน
คุณแม่บ้านสะพุง
แม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว 3 ใบ
คันมันออกมา โอ้ยมันจะอันไว้เพิ่นบอกให้ดอกลูกหลานเอ้ยคันมันงวดนี่
เลขตรงกันกับเลข ของคุณแม่ทัน 354
โอ้ยคันมันล้างนั่ง ลูกหลาเอ้ยมันมา36เด้ออุ่น
36ครับ36
ลูกหลาเอ้ยมา36แท้แท้ เอกใจบ่ลูกหลานบ่ ลูกหลานเอ้ยแม่ว่าเอกใจบ่ ลูกหลาน โอ้ยบังเตลูกหลานนั่งโอ้ยมันกระแดงจึงเพิ่งอยู่หนึ่งเบิ่งเบิ่งลูกหลานตาดีนั่ง แม่บันดาลให้โอ้ยเบิ่งเด็ก
พระอาจารย์ดูไข่เห็น
จำได้แล้วบ่ลูกหลานบ้านจานเอ้
168 นะครับ 168 จากพระอาจารย์นะครับดูไข่
ยกันจำได้แล้ว
จำได้แล้วขน่อย
ถ้ามันปูนึงนั่น
ปูหนึ่ง
โอ้ ยเพิ่นมาซื้อโอ้ยปูมันนั่น
โอปูมัน เออปูมัน ปูมันปูมัน เออเวลาเอิญสันก็เอิญปูมันปูสลามาสันเด้อขน่อยเวลาจะว่าอย่างนั้นเขาจะได้หูนะ
โอ้ยคันลูกหลานก็เต็มบ้านเต็มเมืองน้ำเพิ่งโอ้ยเอิ้นแต่พ่อนั่นเพิ่นก็หู
โอ้ จักแล้วยันเอิญซื้อบ่ถือยันบ่ได้สันเนาะ
คันว่าตั้งแต่ก่อนนั้น โอ้ยบ้านโนนจานนี่มีปวกอยู่วังหันน้อลูกหลานขุดทิมโอ้ยตั้งแต่ก่อนนั้น
โอ้ยก็บ่ฮู้แล้วก็ว่าแต่ที่ดินมันเพิ่นก็ขุดเต็มตีมันบ่ฮู้อีโนอีเน่เนาะขออนุญาตตัดกัน ขอขมา จอมปลวกคุณปูสี
สลาบัวบัวสลานบัวประคำบ่
บัด
อันนั้น
ผู้ที่สามอีก
สู้เด้อจอมปลวกขาวนั้น ตั้งแต่ก่อนนั้นก็เป็นอยู่หัน
จอมปลวกอีกไปขอ
สามคนนี่ลูกหลานเอ้ยคันเลี้ยงเอินเพิ่ง
เออจื้อไว้เด้อบัดนี้
โอ้ยอีกบ่โดนดอกบานเฮานั่นสิมีคนมากราบไหว้
โอ้ คนทิ้งลูกเว้ย มาหอดปูขาวว่าคนทิ้งลูก
ถ้าแม่หลานอาจารย์นี่เพิ่นมาดุแท้โอ้ยมาดุนะลูกหลานก็มา
แม่นสาธุเด้ อขันสิถือกับผู้สาวปางกูนั่น สาธุ
กะขัดเพิ่นบ่ได้
ก็ให้มันถือตัวนี้เด้ออีแม่อีพ่อ เจ้าแม่เจ้าพ่อก็ทั้งหลายทั้ง
เฮ็ดจังได พ่อจำปวกกาวเอ้ยคันเลขอาจารย์เห็นเอา
มันสิได้บ่
สิเก่งบ่โอ้ยอยู่บ่อีพ่อนั่นพ่ออยากหู
เออจังได้เบิ่งให้แน่ผ้าขาว
ปู่เอ้ยคันมันอยู่แต่อยู่เด้อแต่ลูกหลานบ่ต้องตกใจนะ ลูกหลานเอ้ยคันอาจารย์หน่อยบ้านบางปูโอ้ยปูบ่ตัวเจ้าแต่
เออขันตัวแม่ย่อมนี่บ่ย่อมได้มาอีกได้
โอ้ ยมาดูปันใดปูกะสินั่งเบิ่ง
บ่
โอ้ยปูสินั่งเบิ่งเจ้า
เลือกต้นนะเด้อแม่คู่ปางกูเด้อ มันน้อยน้อย
เอโป ยคันแม่นแต่คืออาจารย์เห็นเอาจับเบิ่งโอ้ยอยู่แต่
โอ้ยจ้าจ้าลูกบ้านเจอเด้อ
ลูกหลาน แต่
สาธุเด้อ
คันบ่เจ๋งปูสิบ่เบาแม่ตะเคียนเอ้ยพ่อกะนั่งปล่อยปล่อยยิ้มบ้าง
เออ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 บ่เป็นหยังไปขอเพิ่นแล้วอ่ะ
เจ้าจะหายจอนจากอยู่ไว้ก่อน
โอ้ยมาก็บ่ให้เกี่ยวหมากเนาะ เฮ็ดจังได๋จังบ่เตรียมไว้แน่โถ
แม่ว่าจะบ่เกี่ยวดิ
มองออก
เออเทก่อนเทเจ้าตลอดปลอดภัยได้
คุณนึงก็ไปมา36
36ในเลข
เลขแม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนบอก
แต่เลข168นี่ปูเห็นในไข่
โอ้ยใคร
เออเลขในไข่
168ที่
354 354 3โต
354กับ36
อืม
โอ้ยธรรมดา
ตัวนี้ปูนี้ใคร168
168เห็นในไข่
เก้าเป็นเอาไปให้พระอาจารย์เบิ่งนะ ปูเพิ่นเห็น หลวงพ่อ168
อันนั้น168
ในไข่
ในไข่
ใคร
เอาถ่ายอีก
แน่แน่ แน่
เอาแย่เลย
เนี่ยหลวงปู่มาเองนั่นจะไหมว่าเอาไแม่
ปากขาว ปากขาว ไปอาจารย์จะเมนแรลนี่
อาเด้อ
จาน บอกซ้ำๆเดินเหว เหมือนเดิมหรือเปล่า
เรียนบอก
36 เนี่ยอาจารย์ก็ ตัวนี้นะ354แต่กูนั่นก็ทั่วนอแมนบ่ ของผู้ขาก็อยู่อันนี้453ตัวนี้ได้354มันอยู่นำกันหมดเลย
เปิดมาไงลงพี่ดี
โมเด็กน้อยมันเกิดใหม่มันบ่ฮู้ดอก
แก
เอามาจะมือไปจะมือนอก่อนเจ้าเกิดรอยกูดึง เกิดใหม่ไงรุ่นบ่ฮู้บอกมาเด้อปู่เอ้ย ซื้อจังใดบอกมา บอกลูกบอกหลานพ่อได้ฮู้พ่อได้เอิ้น
โอ้ ยปู่เอ้ยเพิ่นอยากหูสู้เป็นจังไดลูกหลานเกิดไม่นั่ง
สิได้เอิ้นหาสิได้ไหว้ได้กราบถูกเนาะ
เขาแต่ปุ๊แต่เก้าเอปูเอ้ยมาแต่บ้านใดมาตั้งนนนี่เว้าเบิ่ง โอ้ยกันลูกหลานอีปูบ้านจานนี่บ่ หูตั้งแต่เอิ้นปูปูจำเอ้ยกันหูตั้งแต่เอิ้นปูนั่ง
จักปูหยัง
อยากหูแห้งนอลูกหลานเอ้ยกันอยากหูอีปูนั่ง
อยากฮู้อยู่อยากฮู้พ่อได้เอิ้น สันเอิ้นหยังนั่นนะ
โอ้ยปูสาลาเด้อลูกหลานมา
ปูสลาโอ้สาธุ
แต่เก่า โอ้ยกันลูกหลานมาแต่ปางกูนั่งเป็นอาจารย์เพิ่นเนาะลูกหลานเป็นอาจารย์เพิ่นนั่ง
จ้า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  เป็นอาจารย์อยู่ขน่อย
อาจารย์ต่างกล้วยกันละปูเห็นแล้วเพิ่นตัวเจ้าเนาะลูกหลานตัวเก่ง
ตัวตีตัวอีหลีได้
โอ้ยเจ้าไปเอาโศกนำแม่ตะเคียนมือนั่ง
แม่น
เพิ่นตัวแห้งแท้ตัวลายแท้เนาะลูกหลานโอ้ยอย่าไปเสือเพิ่นเด้
เอ้ยเศร้าเสือแล้วมาตะเคียนบ้านน้องต้อนมันตัว
อเพิ่นตัวเจ้า
บอกจริงๆนะมาตะเคียน
อันนี้
คุณแม่ปลาดุงตัวพี่บืนแอสิแน่
เลขมันสิมาหามกับว่าหูเด้อ 454เลขนะ
มาถือกัน
บางทีก็เลขสิมาหาม
เอ็นได้
เห็นเป็นเลขอะไรวะ
454ของครูบ้านนั้น354แต่ของขน้อยฟันนั้น454มันอาจสิขึ้นแต้ม
เห็นเป็นเลขอะไร
หนึ่ง
เอาสู้
อาจารย์มามโยงอาจารย์โยง
ขอใครไปให้พระอาจารย์ อาจารย์แม่โย
ใช่อาทานกับทาจันเรแล้วเอกน้อยละ
ที่องค์นั้นจะบ่บ้านเนี่ย
อืม
ปกติเด้
อืม
เงินบอลนี้แล้วองค์นี้แล้วก็มาถ่วงอยู่นี่
อืม
เรา
อืม
ปกติที่ว่าแต่องค์นี้เฮ็ด
อ๋อบนดุง ตามไปเราจะเลยเด้อเจ้าก็ ขาว โตไปปัดไว้เลยจริงไรวะ
ใจมาใส่
ยาปไกล ใส่อึงลึงเลย เต็มเต็มเลย
ตัวเดือนเพ่ง 15 ค่ำเลย
เต็มคือเดือนเลยล่ะ
เรากินอิ่มคือเดือน15 ค่ำมานี่เลยนี่เนาะ
แมนแมนแมน
เอ้
คือเดือนเพ่งเลยนี่
ย
เราดีใจหลายปูนะ
มันจริงแล้วลมงามงามเจ้าพ่อ
ทำเดือนเพ่ง 15 ค่ำเลย
วิจางเบิงกังปู
โอ้ ยลมงามงามใจพูนได้แม่นั่น
เออคนสวย
เอแม่ตะเคียนเอ้ยคันปูให้ต้อยลูกหลานนั่นปูสุกไปหาเจ้า ไปเลยอีแม่เอ้ยไปเบิ่งกองฉลากไปเบิ่งโอ้ยกันสิขึ้นนะ
เออมอง ไปเบิ้งเบิ้ง เขาเลี้ยงไว้ก่อนเลยบ่
ไปคักเลยจังเว้าคันบ่คักแกว่า
คุณแม่งทำมาเด้อเด้อเปิดคนไปโกหกกันต่อไปก็มือไปกันงานก็มั่งอ่ะอ้อมเช็คเวียเพอเช็คโซก มันจางของโก
โอ้ยจริงละลูกหลานเอ้ยแม่ตะเคียนทองไปเบิ่งแล้วคักอยู่โอ้ยคักแล้วแต่ บอกคักแล้วนะคุณแม่แล้วคุณแม่
เออน่ะใกล้สาธุสาธ
พระจำนี่แม่ตะเคียนขึ้นบอนกันโอ้ยลาลูกหลานนั่นโตกลาบให้ได้
ุ เออสา ธุ ไปดูเด็กไปชกกบางกเมืองเด้อแม่เด้อ
ลูกหลานนั่น
โชคให้ลาภเด้อ มือได้มือเจอใจ
เก่งเด้อคุณแม่เอ้ยแม่ตะเคียนเบาถึง
เขาเลย ถ้าเก่งเขา
เออเอาเก่งกับเก่งนี่ไว้ เออตีตะกี้ฮะเออรัก
โอ้แม่อีดีดูเนี่ย อีดี
โอ้ยก็โกนอย่างรำ โอ้ยเป็นอย่างรำไง ก็เรียนกัน
อ๋อนี่อาจารย์เอารถมา อาจารย์ที่ส่งนี่ใช่ไหมพี่
อาจารย์อยู่วัดเฮา
อ๋ออาจารย์ที่วัด นี่เป็นรถอาจารย์ที่วัดเขาออกงวดที่แล้วเนี่ย51ออกไปแล้ว นะครับ เป็นเลขของพระอาจารย์ ก็เมื่อกี้พระอาจารย์เห็นที่ไข่เป็นเลขอะไรพี่
ไหน
ที่เขาเอาไข่ไปให้อาจารย์ดู
ไม่รู้เหมือนกันนะขับไปไม่ถึง
อ๋อไม่รู้
ต้องถามทางนั้นดู
ต้องไปถามทางโน้นนะครับทางโน้นแม่นเลขเบอร์กันทุกคน ก็พากัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ